จันทาเทวีเป็นพระอัครชายาของพระจันทกุมาร ซึ่งเป็นพระชาติที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญขันติบารมี คือความอดทน ด้วยพระจันทกุมารเป็นผู้ทรงคุณธรรม ได้ช่วยประชาชนให้พ้นจากคดีที่อยุติธรรม เพราะราชปุโรหิตชื่อว่า กันทหารพราหมณ์ รับสินบน หากใครไม่ติดสินบนจะไม่สามารถพ้นคดี จึงมีผู้บริสุทธิ์ตกเป็นแพะรับบาป เพราะไม่ติดสินบนราชปุโรหิต ประชาชนจึงสรรเสริญพระจันทกุมาร ทำให้กันทหารพราหมณ์ไม่พอใจ และคิดจะกำจัดพระจันทกุมารเสีย กันทหารพราหมณ์ได้ทูลพระเจ้าเอกราช ผู้ปรารถนาไปเกิดยังแดนสวรรค์ว่า หากพระราชาปรารถนาไปสวรรค์ ต้องประกอบพิธีบูชายัญ โดยหนึ่งในเครื่องสังเวยคือพระจันทกุมาร หากผู้ใดทราบว่าพระเจ้าแผ่นดินจะประกอบพิธีบูชายัญเพื่อได้ไปสวรรค์ ต่างคัดค้าน เพราะพวกเขาทราบกันดีว่าการพรากชีวิตคือหนทางไปสู่นรก แต่พระเจ้าเอกราชยังคงเชื่อราชปุโรหิตคนนี้ พระองค์จึงมุ่งมั่นที่จะทำพิธีบูชายัญต่อไป พระนางจันทาเทวีทำใจไม่ได้ที่พระสวามีต้องถูกสังเวย พระนางจึงเสด็จเข้าเฝ้าพระเจ้าเอกราช แล้วทูลว่า พระองค์ไม่ทรงรักในพระจันทกุมารผู้เป็นพระโอรสแล้วหรือเพคะ พระเจ้าเอกราชตอบพระนางจันทาเทวีว่า ข้ารักในพระโอรส พระธิดา และชายาทั้งหลายของข้า แต่ข้าปรารถนาซึ่งการบังเกิดยังเทวโลก จึงต้องบูชายัญด้วยพวกเขาเหล่านี้ พระนางจันทาเทวีตรัสต่อว่า เช่นนั้น ขอพระองค์โปรดประหารหม่อมฉันเสีย เพราะหม่อมฉันไม่อาจทนมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าปราศจากพระสวามี พระจันทกุมารทรงเป็นผู้เจริญและงดงาม โปรดเถิดพระองค์ โปรดสังหารหม่อมฉัน ก่อนที่หม่อมฉันจะเศร้าโศกด้วยการพรากจากพระสวามี หากพระองค์สังหารหม่อมฉัน จะเป็นกุศลเพื่อส่งเสริมให้เราทั้งสองครองรักกันในโลกหน้า สุดท้ายแล้ว พระเจ้าเอกราชไม่สังหารพระนางจันทาเทวี จึงทำให้พระนางถึงกลับตบตีตนเองด้วยความทุกข์ใจ แล้วรำพันขึ้นว่า เราจะดื่มยาพิษให้ตายเสีย แม้พระญาติและมิตรทั้งหลาย ต่างวิงวอนต่อพระองค์ว่า อย่าทรงสังเวยพระจันทกุมารเลย ขอพระองค์โปรดสังเวยเราแทน แบ่งเราออกเป็น100ส่วน แล้วบูชายัญยังสถานที่ทั้ง7แห่ง แต่อย่าทรงสังเวยพระจันทกุมารผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่เคยคิดร้ายต่อพระองค์ และเป็นความหวังแห่งโลกทั้งปวงเลย พระนางจันทาเทวีเสด็จไปหาพระจันทกุมาร ซึ่งทรงรอถูกนำตัวไปบูชายัญอยู่นั้น พระจันทกุมารตรัสต่อพระชายาว่า แต่ก่อนเรามักมอบเครื่องประดับที่งดงามที่สุดแก่เจ้ามาโดยตลอด และบัดนี้เราต้องการมอบเครื่องประดับอันงดงามนี้แก่เจ้าอีกเป็นครั้งสุดท้าย พระนางจันทาเทวีได้รำพันขึ้นว่า เมื่อก่อนพวงดอกไม้ที่บานเคยสวมที่พระศอของพระกุมารเหล่าใด วันนี้ดาบที่เขาลับจนคมดีแล้ว จะตัดที่พระศอของพระกุมารเหล่านั้น เมื่อก่อนพวงดอกไม้อันวิจิตรเคยสวมที่พระศอของพระกุมารเหล่าใด วันนี้ดาบที่เขาลับคมดีแล้ว จะตัดที่พระศอของพระกุมารแม้เหล่านั้น ไม่นานหนอ ดาบจะตัดที่พระศอของพระราชบุตรทั้งหลาย ส่วนหทัยของเราจะไม่แตก ตราบเท่าที่เครื่องผูกมารัดไว้แน่น ขณะที่พระนางรำพันอยู่นั้น พระจันทกุมารได้ถูกนำตัวไปยังลานพิธีบูชายัญ แล้วได้จับพระองค์ให้นั่งก้มพระศอ รอการตัดพระเศียร พระนางจันทาเทวีทรงเห็นดังนั้น จึงสิ้นหวังและไร้ที่พึ่งที่จะช่วยพระสวามีให้รอดพ้นจากการบูชายัญ พระนางพนมมือขึ้นแล้วกล่าวว่า การทหารและพราหมณ์ ผู้มีปัญญาทราม ได้ทำกรรมชั่วด้วยสัจจะอันใด ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับพระสวามี ไม่ว่าจะเป็นอมนุษย์ก็ดี ยักษ์ก็ดี สัตว์ที่เกิดแล้วและสัตว์ที่จะมาเกิดก็ดี จงทำความขวนขวายช่วยเหลือข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับพระสวามีของเรา เหล่าเทวดาที่มาแล้วณที่นี้สรรพสัตว์ที่เกิดแล้วและที่จะมาเกิด จงคุ้มครองข้าพเจ้าผู้ไร้ที่พึ่ง ซึ่งแสวงหาที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านทั้งหลาย ขอให้อย่าให้พวกอริชนะพระสวามีของข้าพเจ้าเลย คำกล่าวของพระนางจันทาเทวีได้ยินไปถึงท้าวสักกะเทวราช พระองค์ทราบถึงพิธีกรรมอุบาทนี้ จึงเสด็จมาพร้อมกับค้อนเหล็ก พระองค์ตรัสต่อพระเจ้าเอกราชว่า เจ้าราชาชั่ว ข้าจะตีหัวเจ้าด้วยค้อนเหล็กนี้ เจ้าจงอย่าได้สังเวยพระโอรสพระองค์โต ซึ่งหมายถึงพระจันทกุมารของเจ้าเลย เพราะเขาไม่เคยคิดร้ายต่อเจ้า และข้านี้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นว่า ผู้ใดจะได้เกิดยังเทวโลก ด้วยการสังเวยบุตร ภรรยา เศรษฐีและวานิชอันเป็นผู้บริสุทธิ์เช่นนี้ ด้วยการเสด็จมาอย่างดุดันของท้าวสักกะเทวราชทำให้พระเจ้าเอกราชและกันทหารพราหมณ์ล้มเลิกพิธีบูชายัญ แล้วปลดปล่อยผู้ถูกจับเป็นเครื่องสังเวยทั้งหมดให้เป็นอิสระ ฉะนั้น พระจันทกุมารจึงรอดพ้นจากพยันอันตราย มาได้ด้วยการกล่าวสัจจวาจาของพระนางจันทาเทวี การกล่าวสัจจวาจาหรือกระทำสัจจวาจามีปรากฏมาแล้วในสุวรรณสามารถชาดก ซึ่งการกระทำสัจจวาจานี้เองทำให้สุวรรณสามารถกุมารฟื้นจากความตาย และครั้งนี้พระนางจันทาเทวีได้กระทำสัจจวาจา จึงทำให้พระจันทกุมารรอดพ้นจากการบูชายัญ หากนำเรื่องสัจจวาจานี้มาพินิจอาจทำให้เราเห็นว่าพลังงานบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ น่าจะชอบการพูดความจริง การพูดความจริงนั้นทำให้เกิดปาฏิหาริย์ แต่ความจริงหรือสิ่งที่บุคคลนั้นเป็นจริง ต้องเป็นเรื่องคุณงามความดี หรือเรื่องชั่วช้าของบุคคล ดังที่พระนางจันทาเทวีกล่าวว่า กันทหารพราหมณ์ ผู้มีปัญญาพราหมณ์ ได้ทำกรรมชั่วด้วยสัจจะอันใด ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่ร่วมกับพระสวามี ถึงจะเป็นผู้รู้มีความสามารถได้เป็นถึงปุโรหิตของพระราชา แต่ทำกรรมชั่วด้วยการรับสินบน ด้วยความจริงในเรื่องนี้ทำให้ท้าวสักกะเทวราชทราบถึงพิธีบูชายัญ และลงมาช่วยพระโพธิสัตว์ไว้ได้ทัน หลังจากพระจันทกุมารปลอดภัยแล้ว ประชาชนที่ไม่พอใจในการกระทำของพระราชา ก็พากันทำร้ายราชปุโรหิตจนตาย และถอดถอนพระเจ้าเอกราชลงจากราชบัลลังก์แล้วสถาปนาพระจันทกุมารผู้ทรงธรรมขึ้นเป็นพระราชาพระองค์ต่อไป